สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมต่อจาก Hello Tokky นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเพจก็คือ Tokky Garden นะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาตัดนะครับขายตัวเจ้า แบล็คโครอล นะครับนี่นะครับ อันนี้คือต้นแม่เขานะครับแล้วเขาก็ ออกลูกมาทั้งหมดนะครับอันนี้ผม พอดีผมไปโพสต์ขายในในในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มคนรักโคโลคาเซียไทยแลนด์นะครับที่เป็นโพสต์สาธารณะ ก็ลูกค้าก็เลยเหมาหมดเลยนะครับผมก็เลย จะมาตัดนะครับ ตัดสดนะครับขายทั้งหมดนี้ผมขาย สี่ต้นนะครับอีกต้นหนึ่งตัดไปไว้ละนะครับ สี่ต้นนะครับขายสามร้อยบาทรวมส่งนะครับ ก็อย่างที่เคยแจ้งไว้นะครับว่า ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถทักทายเข้ามาได้เลยนะครับผมขายไม่แพงจริงๆนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันเลยเนาะ อันนี้ต้นที่หนึ่งแล้วครับมีเขี้ยวมาด้วยนะนี่ เลย อันนี้ต้นที่สองนะครับต้นที่สองนะนี่ก็มีเขี้ยวเหมือนกันนะ อ่านะครับอันนี้คือ ต้นที่สามนะครับอีกต้นหนึ่งตัดไว้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปล้างรากกันนะครับก็ใครสนใจไม้ตัดสดนะครับ ก็ยังพอมีแบ่งนะครับพวก ไม้บ้านๆเนาะแบบมือใหม่หัดปลูกอะไรเงี้ยนะครับแบล็คโครอลก็ยังเหลือต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับต้นเนี้ย ต้นนี้ใครสนใจก็ทักทายเข้ามาแล้วกันนะครับผมขายไม่แพงนะ โอเคครับ อ่าโอเคครับผมอันนี้ก็ ตัดเรียบร้อยนะครับทั้งหมดสี่ต้นนะครับที่เห็นเลยสี่ต้นแล้วก็แช่น้ำยากันราล้างรากให้อย่างดีนะครับตรงนี้ เดี๋ยวใบนะครับก็จะตัดออกทั้งหมดนะครับแล้วก็จัดส่งแบบกล่องนะครับแล้วก็เดี๋ยวห่อตุ้มด้วย กระดาษทิชชู่นะครับชุ่มๆเลยนะครับ อาจจะจัดส่งของขนส่งเคอรี่นะอ่าถ้าเป็นตัดสดผมสามารถใส่กล่องแล้วก็ส่งเคอรี่ให้ได้เลยนะครับนี่นะครับสี่ต้นนะครับก็มีหน่อมีลูกกันแล้วนะครับบางต้นนะ ก็สำหรับมือใหม่นะครับหัดปลูกเลี้ยงนะไม้หน้าดำสามัญสามัญเลยนะครับตัวนี้นะครับที่ควรจะต้องมีกันทุกคนนะฮะแบล็คโครอลนะครับ นี่นะฮะก็เดี๋ยวมันเหลือต้นใหญ่ๆนะครับอีกต้นหนึ่งอ้วนๆเลยแล้วก็มีแบบที่ผมชำเอาไว้แล้วสองต้นนะครับใครสนใจก็ทักทายเข้ามาแล้วกันนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราตัดใบนะครับก่อนส่งนะครับก็จะลิดใบออกนะครับใบออกเลยนะครับ อ่าทีนี้เพื่อนๆต้องดูนะครับว่าท้องใบนะมันมีหลอดแล้วอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัดเหนือขึ้นมาหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับ ต้องดู หลอดสุดท้ายให้ดีนะครับอย่าตัดพลาดนะ อ่าอันนี้ใบสุดท้ายเขาท้องอยู่นะครับเขากำลังจะปลิใบละ ก็ตัดเหนือขึ้นมาหน่อยนะครับนี่นะครับแบบนี้นะ เนี่ยถ้าเกิดเราส่งแบบนี้ไม้มันจะ อยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับแล้วก็เวลาชำเนี่ยมันจะติดง่ายนะครับ ไม้ที่ผมชำเองใส่กระถางผมก็ลิใบออกนะอันนี้ก็แบล็คโครอลเหมือนกันนะครับเนี่ย นะครับเขาก็จะเกิดไวนะครับจะเกิดไวแล้วก็ ไม้มันก็ไม่ได้ใบเล็กลงนะครับเขาก็จะใบเท่าเท่าตัวตัวต้นเลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะโอเคนี่ก็ตัดใบทิ้งนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้ครับผม